สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้พี่แบมจะพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ป่าเดิมจ้าโปเตโต้ป่าเดิมที่เดิม มุนีสิมานบ่เนาะจ้าเนาะ ว่าจะมีเห็ดให้เก็บไหมเพราะว่า มือซึกว่าวันอาทิตย์เขาเก็บไปหมดกันแล้ว มามามาตามพี่แบมมาว่าสิมานบ่ ก่อนสิไปเฮ็ดงานสิพามาเอาเห็ดจักหมอไปแกงเนาะ ตามพี่แบมมาเลยจ้า ทุกคนจ๋า พี่แบมเจอแล้วจ้า มันแมนบ่นี่ เบิ่งดูสิให้เบิ่งหยังจ้า ทุกคนจ๋า หนึ่งดอก สองดอกสามดอก ขอเซลฟี่หน่อยนะจ๊ะ นี่ก็ดอกหนึ่งจ้าทุกคนจ๋า กำลังสวยต่ออ้ออยู่ ลองเก็บเบิ่งเนาะจ้าเนาะท่านเอาบ่ได้ก็สิบ่เอา อุ้ย เอาไปเป็นโตประกันบ่จ้าทุกคนจ๋าเอาเนาะจ้าเนาะมัน มันมา นี่จ้ะมันมารุ่นมูแล้วมันบ่ได้ น้ำเขา พี่ดอกนึงดอกนี้แก่ถ้าจะแก่ก็จะไม่เอา ถ้าเอาไปย่างมันก็ได้อยู่จ้ะถ้าเอาไปต้มนะมันจะเละเต็ม หม้อ ขอตัดขาก่อนด้วยจ้า เก็บค่ะเก็บ แก่ย่างอุ้ยท่าก็เยอะไม่เอาดีกว่าเนาะสวยเลือกได้ ดอกนี่สวยไหมเอ่ยมาให้พี่แบมดูซิโอ้ยเขาเน่าแล้วจ้ะ ไม่เอาเนาะ พี่น้องเบิ่งดอกนี่งามบ่จ้ะทุกคนจ๋า นี่ดอกหนึ่ง อุ้ยสวยมากๆเลยจ้ะ คุณดอกหนึ่งจ้า เก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บ ดอกนี่ก็งาม เก็บนะจ้ะเนาะโอ้ยเขางามหลาย ปาด กำลังสวยจ้ะทุกคนจ๋า มา โอ้ยเก็บจ้ะเก็บเก็บเก็บ โอ้ยกำลังงาม กำลังบาน โอ้ยงามบ่จ้ะงามบ่งามบ่ขอตัดขาก่อนเด้อจ้า สองดอกจ้ะทุกคนจ้า รู้สึกว่าดอกหนึ่งจะเป็นเชื้อราเนาะ ดอกนี่เป็นเชื้อราบ่ โอ้ยบ่เป็นจ้ะทุกคนจ้าดอกนี้น้ำ ตัดขาตัดจะตัดขาจ้าตัดขา พี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้า มาแอบเกิดอยู่คนเดียวไม่เหงาเลยจ้าป้าพี่แบมจะพากลับบ้าน โอ้ยงัดเทศแม่ เจออีกแล้วจ้า ดอกนี้ก็ใหญ่อยู่เด้อ ขาเขาจะดีไหม เบิ่งดูจ้ะ โอ้ยเดินมาเกือบสุดซอยทุกคนจ๋า นี่เองเขาเอิ่นว่าสวยในซอย สวยในซอย สวยที่สุดเนาะจ้ะเนาะ สวยที่สุด สวยที่สุด สวยในซอย เก็บสิคะ รออะไรอยู่ มีแมงมุมด้วยจ้ะ เขี่ยออกเนาะจ้ะเนาะ ผุ่นดอกนึงจ้ะทุกคนจ๋า ผุ่นผุ่น ไป ไปเก็บดอกนั้นค่อยตัดขาเนาะ พี่ ดอกนี้งามมากๆเลยจ้ะทุกคนจ๋าเพิ่งดู สวยในซอยได้นี่ สวยสุดซอย ป๊าดคืองามแท้ลังลา มีขี่กวางพร้อมวางตะกร้าใส่ล่ะ โอ้ย มาพี่แบมจกหน่อยสิ อุ้ย ดอกนี้สวยมาก ดอกนี้ก็สวยอยู่จ้า โอ้ย งามงามงามจ้ะ งามคักงามขนาด นี่ได้จ้าอีกดอกนึง สวยมากๆเลยจ้า เจออีกดอกนึงจ้า ทุกคนจ๋า มา มาให้พี่แบมจกซะดีๆ ดอกนี้จะแก่บ่จ้าทุกคนจ๋าเบิ่งดู แต่ห้อยแม่งแทะ แทะโลมเขาจนเนาะ เขาเป็นหนอนแล้วจ้า ไม่เอาเนาะ มาเอาดอกตะมุติมิดีกว่าเนาะ อาศัยว่าขาเขายังแข็งแรงอยู่จ้ะทุกคนจ๋า นั่นแม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋า ที่มันจะใช่ไหม แม่นจะแต่เขาเป็นล่าแล้ว อย่าเอาเขาจะเนาะ ป๊าดดอกนี้มาอ้วน ตุปูคือพี่แบมแท้จ้ะ เก็บสิคะ อุ้ยกำลังงามกำลังงาม พี่จ้ะทุกคนจ๋า พี่ดอกนึง อุ้ยดอกนี้สวยมากๆเลยค่ะ เก็บค่ะ อุ้ย ขาใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ดอกนี้น่าจะแก่แล้วจ้ะทุกคนจ๋า เขาก็น่าจะแก่แล้วเนาะ อืม ดอกยังดีๆอยู่จ้ะผึ้งยังดีๆป๊าดดอกนี่ทุกคนจ๋า มาเบิงมาเบิงพี่แบมสิเอาอยู่จ้ะเอาไปเป็นตัวประกันเนาะโอ้ยบ่เอาหรอกจ้ะ เขาแก่แล้วผึ้งเขาแก่แล้ว มาช้าไป นี่ก็เฮ็ดผึ้งหน่อยนะจ้ะกินได้แต่ว่า บ่กินนะจ้ะบ่เก็บไปกิน บางคนว่าแซ่บคัก ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เฮ็ดตับเต่าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหมดกัดหมดกัดทุกคนจ๋า โอ้ย เจ้าคือมางามแท้ละล่ะ ไม่พี่แบมโจกซะดีๆ พี่แบมโจกสาก่อน โอ้ยเกือบแก่ แต่เอาไปย่างแสบเด้อจ้ะ ก็ว่าสิบ่เอาเฮ็ดเผิงหน่อยเด้ แต่ว่ามื้อนี้มากับบ่หมาน ก็สิลองเอาไปกินเบิ่งเนาะ ว่าแม่นลองกินล่ะปีที่แล้วก็มีแต่เผิงหน่อยนะพี่แบมเก็บ เก็บสิคะมันสวยไหม โอ้ย สวยจ้ะทุกคนจ๋า ขาเขาแข็งแรงอยู่เอาอยู่เนาะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้พี่แบมก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อมา มาข้าวเดียวเด้อจ้ามาข้าวเดียวเบิ่งดูได้เฮ็ดไป ได้พ่อแกงนี่แหละจ้า เนี่ยก็มีแต่ผู้สาวเฒ่ามื้อนี้ได้แต่ผู้สาวเฒ่าจ้า เอาไปย่างเอาไปย่างมันกินได้อยู่ถ้าย่างอ่ะมันจะแต่ถ้าต้มอ่ะผึ่งเขาจะแตก หนอนกับบ่มีเด้อจ้าเบิ่งดูจ้าได้ซ้ำนี่แหละจ้ามาข้าวเดียวเนาะฝากไปเฮ็ดน้ำงานเนาะจ้าเนาะ ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้เด้อจ้าเด้อหูสึกว่าเฮ็ดจะไหว้ละจ้า ได้ผู้สาวเฒ่าไปซี่ดอกขอบคุณเด้อจ้าที่รับชมพี่แบมบ๊ายบายจ้า